ให้เสียงพากย์โดย
Yofukashi
เย้ย
แสดงหลักฐานพันธสัญญาออกมาเดี๋ยวนี้
นั่นมัน
กุญแจสำรอง
ฮะ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานที่อยากทำเท่านั้นนะ
หลังย้ายไม่อยู่ด้วยกันแล้ว ฉันจะเป็นคนช่วยดูแลสุขภาพและการเงินของชูให้เองนะ เอ๊ะ กลิ่นเหมือนผู้หญิงอื่นเลยนะ
นี่ฉันยังไม่เคยกระเป๋าแบนทั้งเดือนขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
หนวกหูน่ะ ฉันกำลังคุยกับประธานอยู่นะ ช่วยเงียบสักพักจะได้ไหม
คิซาระ ยังไงฉันก็อยาก กำจัดมันให้ได้
จะทำเหรอ จะ power up ด้วยพลังแห่งรักของเราสองคนอย่างนั้นสินะ จริงๆเลย แมวขโมยจะที่ไหนก็เหมือนกันหมดงั้นสินะ
อะไรล่ะนั่นน่ะ
รอเดี๋ยวเซ
อย่างที่คิดเป็น Demon Slayer ที่แข็งแกร่งที่สุดสินะ
ฉันตัดสินใจแล้วเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายไม่ว่าจะต้องเสียอะไรไปก็ไม่สำคัญ
Engage Kiss on air 2 กรกฎาคมนี้